รีวิวเกม EP สี่ วันนี้นะคะจะมารีวิวที่ไม่ใช่ตัวเกมเต็มๆ แต่เป็น DLC ที่เขาแจกฟรี คือเกมนี้ฟางอ่ะเล่นตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้เคยได้ทำรีวิวนะคะ คือเกมชื่อว่า Dave the Diver เดี๋ยวอธิบายสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ก่อนนะคะ เกมนี้มันจะเป็นเกมแบบพ่อหนุ่มเดฟอ้วนตูตะนะคะ เขาจะเป็นนักดำน้ำเพื่อเปิดแบบว่าดำน้ำลงไปเก็บของใต้ทะเลลงไปยิงปลาจับปลาเอาเนื้อมาทำซูชินะคะ เนื้อเรื่องหลักๆของเกมก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่ามันจะมีตัวละครที่มันเป็นแบบว่าสัตว์ตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆหรืออะไรที่มันเป็นแบบสัตว์ใต้น้ำลึก แล้วก็ลงไปเจอพวกนางเงือกอะไรเงี้ย คือถ้าสมมติว่ายังไม่มี DLC หรือสนใจ DLC ตัวนี้ก็ดาวน์โหลดตัวเกมเต็มมาก่อน แล้วก็ตามด้วย DLC นะคะ ซึ่ง DLC ตัวนี้กำลังแจกฟรีเป็น DLC ที่ฟังคิดว่ามันแบบน่ารักอะคือมันเป็น DLC ของน้อง Godzilla นะคะปะทะไคจู แต่เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องดำเนินเรื่องของตัว DLC ไปเรื่อยๆ แล้วเราค่อยมาเฉลยกันที่หลังว่าไคจูที่น้อง Godzilla จะต้องไปสู้คือตัวไหน เปิดเรื่องมานะคะ ตอนกลางคืนเราก็จะเจอ earthquake ขนาดใหญ่ แล้วตอนเช้าเราก็จะมาคุยกับเพื่อนประมาณว่า เฮ้ยเมื่อคืนน่ะมันแผ่นดินไหวมึงรู้สึกหรือเปล่า แล้วอยู่ดีๆก็จะมีนางนางหนึ่งโผล่โพสขึ้นมาจากน้ำนะคะ โดยการที่นั่งเรือดำน้ำมา แต่ว่า เอ๊ะจะจำไม่ได้ว่าน้องเขาน่าจะชื่อมิกกี้หรือเปล่า คือจะมีเจ้าหญิงไม่ใช่เจ้าหญิง มีนางมิกกี้เนี่ยขึ้นมานะคะ แล้วก็มาคุยกับเราว่าเดฟคุณน่ะช่วยไปตาม จี พี เอส ได้ไหม แล้วก็เอา จี พี เอส ให้เรานะคะ เพื่อแบบว่าไปตามหา Godzilla เขาก็จะบอกเราว่า เฮ้ย ช่วยไปตามหา Godzilla ให้หน่อยได้ไหม ตอนแบบดู DLC ตอนแรกก็รู้สึกงงว่าทำไมกูต้องไป ทำไมมึงไม่ไป กูเป็นแค่แบบนักแบบว่าจับปลามาทำซูชิทำไมกูต้องไป แต่ก็เนื่องจากที่มันเป็นเนื้อเรื่อง DLC นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนาะไปเจอน้อง Godzilla ด้วยเราก็เลยต้องไป แต่ต้องบอกก่อนว่าเราต้องเล่นเกมให้แบบว่าเหมือนผ่าน quest ของเกมหลายๆ quest ไปก่อนนะ หรือจบจบแบบว่าเนื้อเรื่องธรรมดาก่อนมาถึงจะต่อ Godzilla ให้นะ ถ้าใครยังเล่นไม่จบเนื้อเรื่องธรรมดาเนี่ยไปต่อ Godzilla น่าจะยังไม่ได้ น่าจะต้องเก็บ quest ทั้งหมดหรือว่าเนื้อเรื่องหลักทั้งหมดให้จบไปก่อน หลังจากที่เรารับ จี พี เอส มาแล้วนะคะ เราก็ดำน้ำลงไปเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราไปจับปลานั่นแหละ ดำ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 ลงไป แล้วก็จะไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่ง ซึ่งถ้ำถ้ำนั้นน่ะมันจะปิดตาอยู่ไม่สามารถเข้าไปได้ มันก็จะมีอีเวนต์ให้เราไปเก็บอ่าตัวระเบิด เก็บระเบิดแถวนั้นแหละมันก็ตกอยู่แถวนั้นแหละ แล้วก็เก็บระเบิด เก็บระเบิด เก็บระเบิดมาเพื่อยิงปากถ้ำให้ถ้ำมันระเบิดแล้วเราก็เข้าไป พอเข้าไปในนั้นเนี่ย quest หลักๆของเราก็คือว่าให้เราเนี่ยเอากล้องวงจรปิดเพื่อที่จะไปแบบว่าจับตาดูว่าน้อง Godzilla เป็นยังไงไปติดให้มิกินะคะ เราก็เอากล้องไปติดให้น้องแต่จริงๆอ่ะความในใจก็คือ อยากจะเอาเนื้อน้องมาทำซูชิก็เลยแบบลองไปหั่นๆยิงๆน้องนิดนึงแล้วมันก็จะมีคำเตือนขึ้นมาว่ามึงอย่าทำน้องค่ะเดี๋ยวน้องจะแบบวุ่นวายอะไรเงี้ยจริงๆคือมันให้เราช่วย Godzilla แต่แบบเราเป็นเกมทำซูชิเนาะเราไปจับปลาหมึกยักษ์ไปจับอะไรมาแล้วทำไมเราถึงเอา Godzilla มาทำเป็นเนื้อไม่ได้แต่ก็โอเค ทำใจได้ก็คือเขาให้เราปกป้องน้อง Godzilla เราก็ต้องทำตามนั้น หลังจากเราติดกล้องวงจรปิดไปแล้วนะคะ ก็ผ่านพ้นมาถึงเวลาตอนกลางคืน เราก็เจอนางมิกิเนี่ยมาอีกแล้วมาบังคับเราให้ขึ้นเรือดำน้ำเพื่อที่จะไปสำรวจดูว่าไคจูอ่ะมันมีไคจูตัวหนึ่งตามมา อันนี้คือมันจะเป็นเฉลยว่าไคจูตัวไหนที่ตามมานะคะ ก็คือว่าเราอ่ะจะต้องนั่งเรือดำน้ำไปสำรวจใต้น้ำกับนางมิกิแต่ก็สงสัยว่า ถ้าทำไมกูต้องไปกูเป็นแค่แบบคนธรรมดาคนหนึ่งจะให้ไปสู้กับไคจูได้ไง แต่ในเมื่อเนื้อเรื่องมันมาแบบนี้เราก็เลยต้องไปนะคะ ทีนี้เราก็ขึ้นเรือดำน้ำไปกับมิกินะคะ พอปึ๊บปึ๊บพอลงไปเราก็จะไปเจอว่าไคจูตัวนั้นก็คือเอบิล่าเอบิล่าก็คือกุ้งยักษ์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องติดตามมันไปว่ามันจะไปทำร้ายน้อง Godzilla หรือเปล่า เราก็จะดำเนินเรื่องโดยการที่เรานั่งเรือดำน้ำไปเสร็จแล้ว เราก็จะต้องคอยหลบเนี่ยเจ้าน้องตัวเอบิล่านะคะ ซึ่งมันจะแบบว่าเอาขาปูมัน พยายามจะจกเรานะคะ และพอเราไปถึงจุดจุดหนึ่งเราก็จะได้ต่อสู้กับน้องนะคะ หลังจากที่เราสู้กับมันเสร็จนะคะ เราก็คิดว่าภารกิจมันจะจบแล้ว แต่ไม่เจ้าตัวเอบิล่าที่มันแพ้จากการต่อสู้กับเรานะคะ มันดันขึ้นมาบนน้ำกำลังแล้วมันก็กำลังจะไปทำลายแบบร้านซูชิของเรา แต่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่ามีน้อง Godzilla โผล่ขึ้นมานะคะ ก็คือจะมีเอบิล่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี Godzilla อยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะสู้กันเว้ย ทีนี้ก็จะตัด cutscene โดยการที่เราเนี่ยรับบทเป็นน้อง Godzilla เพื่อไปสู้กับเจ้าตัวเอบิล่า หลังจากที่สู้กันจบนะคะ น้องก็จะประกาศศักดาโดยการกรีด ออกมาหนึ่งทีแล้วก็ไป และเราก็จะจบภารกิจโดยการที่ภารกิจที่เราได้คือ คุ้มค่าไหมเอาชีวิตไปเสี่ยงได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรโมเดลหัว Godzilla มาหนึ่งอัน แล้วก็ได้เขาเรียกว่าอะไร คิดก่อนโปสเตอร์ Godzilla ไว้ติดที่ร้านหนึ่งอัน แต่อันที่ฟางคิดว่าคุ้มค่าที่สุดใน DLC นี้ก็คืออะไรรู้ปะเพราะว่าเชฟของเราที่อยู่ที่ร้านซูชิเนี่ยเขาอะแบบว่าฟังเรื่องการต่อสู้ของเราแล้วเอามาประติดประต่อทำเป็นเมนูใหม่ขึ้นมาได้สามเมนูนะเว้ยก็แบบว่าเหมือนแบบว่าเอา Godzilla เนี่ยเป็นปลาไหลแล้วก็เอาเอบิล่าเนี่ยเป็นตัวกุ้งแล้วก็ทำออกมาเป็นสามเมนูอย่างที่เห็นนะคะ เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าใครอยากลองเล่นเกมนี้นะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ Steam เลยแล้วตอนนี้ DLC ตัวนี้กำลังฟรีด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าในอนาคตอาจจะมีเก็บตังค์หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้คิดเอาเองว่าในอนาคตเขาอาจจะเก็บตังค์หรือเปล่า แต่ว่าถ้าดาวน์โหลดตอนนี้ซื้อตอนนี้จะได้ DLC Godzilla ฟรีนะคะ ยังไงเดี๋ยวถ้ารอบหน้าฟังมารีวิวเกมอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์แล้วก็ถ้าเป็นกำลังใจให้เราด้วยกันกดแชร์สักนิดนึงก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ ยังไงติดตามกันด้วยนะ เจอกัน อี พี ห้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะที่ดูนะ